สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเนื้อหาธรรมะยามเช้าจากท่านววชิรเมธีกันนะครับ หัวข้อคือพุทธนิเวศวิทยา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟังชื่อแล้วก็น่าสนใจมากนะคะ พุทธนิเวศวิทยา
ครับ มันคือการเอาหลักพุทธมามองเรื่องสิ่งแวดล้อม หรือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับธรรมชาติอะไรทำนองนั้น
ใช่เลยค่ะ เป็นมุมมองที่ท่านวอชวนให้เราคิดว่า เออ เรากับธรรมชาติเนี่ยจริง ๆ แล้วพึ่งพากันอยู่นะ แล้วพอเราลืมตรงนี้ไปเนี่ย มันก็เกิดปัญหาตามมา
จุดที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ ท่านมองธรรมชาติไม่ใช่แค่เอ่อทรัพยากร แต่เป็นเพื่อนเลยนะ เป็นกัลยาณมิตร
อืม ค่ะ
แล้วท่านก็โยงไปถึงปัญหาที่เราจะเจอกันอยู่ อย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย ท่านบอกว่ามาจากความโลภของเรา จนฟ้ามันมันไม่ฟ้าเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับหลักที่ท่านยกมาเลยนะคะว่า ได้กินจากป่าต้องเคารพป่า ได้กินจากน้ำต้องเคารพน้ำ
ครับ
คือถ้าเราไม่เคารพไม่ให้เกียรติธรรมชาติเนี่ย ธรรมชาติก็จะเอ่อลงโทษเรา คือมันเป็นเหตุเป็นผลกันโดยตรงเลยค่ะ ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติอะไร
การมองว่าเป็นเพื่อนนี่ผมว่ามันเปลี่ยนวิธีคิดเราได้เลยนะ
เปลี่ยนเยอะเลยค่ะ เพราะในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าก็เคยตรัสสอนไว้นะคะ ประมาณว่าถ้าเราไปนั่งไปนอนใต้ร่มเงาต้นไม้ไหนเนี่ย ก็ไม่ควรจะไปหักกิ่งก้านหรือทำลายต้นไม้นั้น
ครับผม
เพราะว่าคนที่ประทุษร้ายมิตร หรือว่าทำร้ายเพื่อนเนี่ย ถือว่าเป็นคนเลวทรามเป็นคนไม่ดี
อ๋อครับ
การที่เราไปทำลายสิ่งแวดล้อมที่เราได้อาศัยประโยชน์จากเขา มันก็ไม่ต่างจากการเนรคุณเพื่อนเลยค่ะ
ฟังแล้วก็นึกถึงนิทานเลยครับ เรื่องพ่อค้าในทะเลทรายที่เจอต้นไทรใหญ่
อ๋อค่ะค่ะจำได้ค่ะ
ที่ให้ทุกอย่างเลย ทั้งน้ำอาหารสมบัติ แต่คนส่วนใหญ่ดันโลภไงครับ อยากได้อีกอีก
ใช่ค่ะอยากได้ไม่สิ้นสุด
จนคิดจะโค่นต้นไม้ทิ้งเลย
นั่นแหละค่ะตัวอย่างของอิจฉาหิอนันดโคจรา คือความอยากมันไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ เติมไม่เต็มเหมือนทะเลเลย
ครับ แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ ก็มีแต่หัวหน้าที่รู้จักพอรู้จักบุญคุณถึงรอด
ค่ะ มันสะท้อนคำว่า โลโภธรรมานัมปริปันโทจริง ๆ นะคะ คือความโลภเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสิ่งดี ๆ ทั้งหมดเลย
จริงด้วยครับทำให้คิดถึงคำของคานธีเลยที่บอกว่า โลกมีพอสำหรับทุกคนนะ แต่แต่ไม่พอสำหรับคนโลภแม้คนเดียว
ใช่เลยค่ะ เข้ากับยุคนี้มาก ๆ ที่เราบริโภคทรัพยากรกันแบบ โอ้โห เยอะมาก
พอความโลภมันนำเนี่ย เราก็เริ่มเบียดเบียนทำร้ายสิ่งต่างๆ ทั้งที่เขาให้ประโยชน์กับเรา ทั้งดิน น้ำ ป่า อากาศ
อืม
แต่ทีนี้เอ่อแนวคิดเรื่องความเชื่อมโยง หรือการเคารพธรรมชาติเนี่ย บางทีมันอาจจะฟังดู ไกลตัวไปนิดนึงไหมครับ มันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเราจริงๆยังไงบ้าง
จริงๆแล้วใกล้มากเลยนะคะ ใกล้กว่าที่เราคิดอีกค่ะ ผ่านหลักที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตา
อิทัปปัจจยตา
ค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมด มันอิงอาศัยกันอยู่ การกระทำเล็กๆของเราแค่นิดเดียว มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างได้เลย
เหมือนเหมือน butterfly effect หรือเปล่าครับ ที่ว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย การตัดไม้แค่ต้นเดียวมันก็กระทบระบบนิเวศทั้งหมดได้ ไม่ใช่แค่ต้นไม้ต้นนั้นที่หายไป
โห พอคิดแบบนี้แล้ว การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของเรานี่มันดูมีความหมายขึ้นเยอะเลยนะครับ
มีความหมายมากค่ะ แล้วถ้ามองให้ลึกลงไปอีกนะคะ จริง ๆ แล้วตัวเราเองเนี่ยก็คือธรรมชาติด้วยซ้ำไป
เราคือธรรมชาติ ยังไงครับ
ก็ร่างกายเรานี่ไงคะ ประกอบขึ้นจากธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุ มันก็คือส่วนประกอบจากธรรมชาติทั้งนั้นเลย
อ๋อ จริงด้วยครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราทำลายธรรมชาติไปเรื่อยๆ เนี่ย มันก็เหมือน เอ่อทำร้ายตัวเองทางอ้อมนั่นแหละค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องรักโลกภายนอก แต่คือการดูแลตัวเราเองด้วยนี่เอง
ถูกต้องค่ะ
ผมนึกถึงที่องค์ทะไลลามะเคยเขียนไว้อีกเรื่องหนึ่ง ท่านบอกท่านเชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิด
ค่ะ
แล้วท่านก็บอกว่า ถ้าชาติหน้ามีจริง ต้องกลับมาเกิดอีกเนี่ย ก็ไม่อยากเกิดมาในโลกที่เป็นทะเลทราย อยากเจอโลกที่มันยังอุดมสมบูรณ์
อืม เป็นมุมมองที่ทำให้เราคิดถึงผลระยะยาวจริง ๆ ค่ะ
ก็เลยต้องช่วยกันดูแลตั้งแต่ตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเราตอนนี้ แต่มันคือเรื่องของอนาคตของคนรุ่นหลังด้วย
งั้นถ้าให้เราลองสรุปสิ่งที่คุยกันมาวันนี้ก็คือ หนึ่ง เรากับธรรมชาติเนี่ยแยกกันไม่ได้ พึ่งพากันอยู่
ค่ะ อิงอาศัยกัน
สอง คือถ้าเรามองธรรมชาติเป็นเพื่อน เป็นมิตร มันจะช่วยให้เราเคารพดูแลเขามากขึ้น
ใช่ค่ะ
สาม คือตัวปัญหาหลักๆ เลยก็คือความโลภของเรานี่เอง
ความโลภความอยากได้ไม่สิ้นสุดค่ะ
และ สี่ คือทุกการกระทำของเรามันส่งผลถึงกันหมดไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการกลับมาตระหนักรู้คุณค่าของทรัพยากรดินน้ำฟ้าป่าเขา แล้วก็ลงมือฟื้นฟูดูแลเนี่ย เป็นเรื่องที่เอ่อเร่งด่วนมาก
ครับผม
การปลูกต้นไม้ทดแทน หรือการสร้างสิ่งที่ท่านวอเรียกว่าสันติภาพกับสิ่งแวดล้อม อย่างการฉลองวันเกิดด้วยการปลูกต้นไม้เท่าอายุอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เราเริ่มทำได้ง่าย ๆ เลย
ครับ เป็นรูปธรรมที่ดีมากเลย สุดท้ายนี้ก็คงต้องฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด ธรรมชาติก็เป็นส่วนหนึ่งของเรา
ค่ะ
ลองถามตัวเองดูเล่น ๆ ก็ได้ครับว่า สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน มันกำลังสร้างหรือว่ากำลังทำลายโลกที่เราอยู่ แล้วก็ทำลายตัวเราเองไปพร้อมกันด้วยหรือเปล่า